กราฟวิกตอเรียเลกินี วิกตอเรียเลกินีมันกีบหอยเกิดเกล็ดหอยเปลือกม้าอะไรประมาณนั้น กระถางครึ่งเมตรนะคะ กระถางครึ่งเมตรนะคะ ชวนชมก็มีค่ะ อ๋ออันนี้ใบใหญ่ๆ เดี๋ยวเห็นเงากล้องอีกเหรอ โอเค อันนี้งวงช้างค่ะ นะคะ โอ้ย งาช้าง งวงช้างนะคะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ต้องขอจบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ